ศบทก.นัดประชุมคณะใหญ่พรุ่งนี้ถกผลสอบกับระเบิด นายจิรายุ ห่วงทรัพย์ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า ภายหลังจากกองทัพภาคที่ 2 ได้รายงานผลสอบกรณีกับระเบิดที่จังหวัดอุบลราชธานี เย็นวันที่ 19 กรกฎาคม พลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์ รัฐมนตรีช่วยกลาโหม ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณไทยกัมพูชา ศบทก. ได้เรียกประชุมฝ่ายเลขาของคณะกรรมการ ศบทก.ในวันนี้เวลา 14 นาฬิกา โดยจะเป็นการกำหนดแนวทางกรณีกองทัพภาคที่ 2 รายงานผลการตรวจสอบ กรณีกำลังพลที่จังหวัดอุบลราชธานี ปฏิบัติภารกิจลาดตระเวน รักษาความสงบในพื้นที่ช่องบก และเหยียบกับระเบิด ทำให้ได้รับบาดเจ็บ 3 นาย ทั้งนี้ได้สั่งการให้กองทัพภาคที่ 2 เก็บข้อมูลหลักฐานและผลการพิสูจน์ ทั้งหมดรายงานผลเป็นลายลักษณ์อักษรให้ฝ่ายเลขา ศบทก.ทราบ นายจิรายุกล่าวว่า จากนั้นในวันที่ 21 กรกฎาคม เวลา 09.30 น. จะเป็นการประชุมคณะกรรมการ ศบทก.ชุดใหญ่ที่สภาความมั่นคงแห่งชาติ เต็มคณะทั้งจากกระทรวงการต่างประเทศ และฝ่ายความมั่นคงที่เป็นคณะกรรมการของ ศบทก.เข้าร่วม เพื่อหารือถึงผลการพิสูจน์กับระเบิด และการกำหนดท่าทีที่จะดำเนินต่อไป